ตอนนี้ไปไหนคะ
รอบนี้ไปฮันนีมูน
ใช่ ถึงปารีสแล้วค่ะกลับมาในรอบแบบหลายปีมาก
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ที่มิวอยากมากิน
เป็นร้านที่คนไทยจะชอบมากินกัน ถึงนีสแล้วค่ะ สดชื่นมากอากาศแบบดีมากเลยแดดออกแล้วสวยขึ้นเยอะเลยอ่ะเมื่อกี้ฝน
นี่พอฝนหยุดนะ ขอย้ายเข้ามาข้างนอกอ่ะ
เฮ้ยมีหนุ่มแอบเข้ามาอยู่ในห้องพักเรา สวยมากมากเลย
เดี๋ยววันนี้เราจะไปเดินรอบเกาะชาดา
วิลล่าสีชมพู
tourist ท่านหนึ่ง สวยจัง
มิวเหรอขอบคุณนะคะ
มิวสิคะจะเป็นอะไรอีก
เราก็ต้องไปนั่งตรงนี้แล้วไปถ่าย
The future is now.
เดินทางอีกแล้ว
รอบนี้ไป
ช่วงนี้รู้สึกว่าจะเดินทางบ่อย ตอนนี้ไปไหนคะ
ฮันนีมูน
ใช่
ฟังดูแปลกนะครับ แต่ว่า
แต่มันคือเรื่องจริงว่าเรายังไม่ได้ฮันนีมูนกันเลย
มันคือเรื่องจริงเพราะว่าเรายังไม่ได้ไปที่ที่เราอยากจะไปตอนที่แต่งงานกันเลยครับ
ใช่ค่ะ จริงๆเรามีแบบ destination หลายที่มากที่เรา plan ไว้ว่าเราอยากจะไปตอนแต่งงานแล้ว
ใช
แต่ปรากฏว่าพอแต่งงานแล้วมันก็มีโควิดพอดี
่
แล้วเราก็มีลูกต่อเลยอะไรเงี้ยก็เลยแบบยาวเลยกว่าจะแบบได้มีโอกาส คือพอตอนนี้มารีเขาเริ่มแบบโตแล้วรู้เรื่องอะไรแล้วเขาก็ enjoy กับการไปอยู่บ้านคุณยายเราก็รู้สึกว่าเออเขาไปอยู่บ้านคุณยายเราก็รู้สึกสบายใจเพราะเขาก็แบบ enjoy ในการอยู่ที่นั่นอะไรเงี้ย
ใช่ แล้วก็ปลอดภัย เราก็รู้ว่าแบบอย่างคุณยายมีเวลาดูแลมารินได้ดี แล้วก็น้ำมิ้นอย่างเงี้ย น้ำมิ้นอยู่กับมารินนี่คือมารินสนุกสุดๆ
นามินนี่ก็มาริน love มาก love นามินมาก <laughs> เราเลยรู้สึกอ๋อโอเค งั้นถึงเวลาของป๊าป๊ากับแม่แล้วสิที่จะได้ไป Honeymoon แล้ว
ก็อันนี้ทริปนี้จริงๆตั้งใจนะ อยากพามิวไป South of France พาไปโมนาโกอะไรเงี้ยครับ
อืม
แล้วก็ travel นิดหน่อย แล้วก็จริงๆมีนิดนึงผมมีแวะไปเที่ยวเจนีวาด้วย อันนี้ส่วนตัวนิดหน่อยเมีย tag along ไปด้วย
ส่วนตัวนิด หน่อย <laughs> ก็เดี๋ยวรอติดตามนะคะว่าเราจะไปไหนกันบ้าง มันจะคนสุดท้ายตลอดไม่ได้นะ สองคนสุดท้ายอีกแล้วค่ะ ไป ขึ้นมาแล้ว ขึ้นทันนะครับ
ตะลุมบอลมาก งง งง งง
<laughs> งงว่าทำไมเขาเร่งขนาดนี้
เพราะว่า เร่งมาก เพราะว่าเรานี่ยังเหลือเวลาอีกตั้ง 20 นาทีอะ
ตอนแรกเกือบจะไปนั่งเล้าโอ้ยรู้สึกแบบอยากกินอะไรบางอย่าง
คนนี้ คนนี้
ก็คือเมื่อกี้บ้านมิวส่งมาที่บ้านมิวส่งมาว่ามารินเนี่ยคุณยายซื้อของเล่นให้ใหม่คือเปียโนมารินกำลังเล่นสนุกสนาน
มิวเป็นโปรดิวเซอร์นะคะ
ก็คือมารินเขาไม่ได้สนใจเราหรอก <laughs> เขาได้ของเล่นใหม่ไปแล้วแต่เรานี่แหละที่จะคิดถึงเขา
คิดถึงน่าดูแน่เลยรอบนี้นานปกติมันแค่ 2 คืนอะไรเงี้ยไม่ค่อยมากแต่รอบนี้ไปตั้ง10
ใช่นาน
วัน
ใช่ตอนแรกอยากจะไป2 อาทิตย์ด้วยแต่คิดไปคิดมา
ไม่ไหวไม่ไหวคิดถึงลูก
น่าจะพอแล้ว ย้ายกี่ที่
ทริปนี้เราไปทั้งหมด10 วันเราลงปารีส
ค่ะ
ไปต่อนีส2-3 คืนแล้วก็ไปโมนาโก2-3 คืน
แล้วไปเจนีวา
แล้วก็ไปเจนีวาแล้วกลับจากเจนีวา
2 คืนผู้ plan ทริปทั้งหมดนะคะปรบมือให้เลย
มีโรงแรมนึงอยากพามิวไปมากตั้งแต่ตอนแต่งงานแล้วก็รู้สึกว่า good timing
เดี๋ยวเจอกัน ถึงปารีสแล้วค่ะโอ้ยรู้สึกเดินทางแบบว่ายาวนานมากๆเลยโอ้ยเราจองช้าแล้วพวก direct flight ก็ เต็มไปแล้วเราก็เลยต้องแบบไป transit ที่ดูไบ ก็เลยทำให้การเดินทางครั้งนี้มันแบบว่ายาวนานมากๆก็เดี๋ยวเราจะไปเช็คอินเข้าที่พักก่อนเนาะเอากระเป๋าไปวางแล้วก็ไปเดินเล่นเนาะ
ใช่คงไปคาเฟ่อะไรเงี้ยครับ
วิฮีถึงแล้วค่ะปาร้ีส
เฮ
กลับมาในรอบแบบหลายปีมาก วันนี้เราก็กำลังจะไปริทโรงแรมนะคะ แล้วก็ไปทาน กลางวัน
กลางวันแล้วนะไม่ใช่ breakfast แล้วนะ
ตุ้ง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  สลัด
อันนี้เป็นซีซ่าเพิ่งเคยเห็นเขาใส่ชีสกันมาชิ้นใหญ่อย่างนี้เนาะ
ให้ดูอาหารที่นี่คร่าวๆ เดินเล่นค่ะ หลังจากกินเสร็จแล้วก็เดินเล่นในเมืองวันนี้ ก็เดินดูใช
อากาศดีมากเลยครับ
่
เมื่อกี้มาเหมือนเอาแจ็คเก็ตมาเผื่อตัวหนึ่งไปมาโอ้โห
ร้อน
ร้อนเลยครับ
ก็เลยได้ถอด
แต่ที่นี่เขาบอกที่นี่เมืองยังอันตรายอยู่เลยนะ
เขาบอกว่าอันตรายมากด้วย คนนี้รีบถอดออกเลย
ไปแวะร้านนาฬิกามาแล้วเขาบอกว่าแบบอยู่เมืองนี้อย่าใส่เลย
ถอดใส่ pocket ดีกว่า
อันตราย
ตอนนี้เราก็ไม่มีอะไรวันนี้เราก็เดินเล่นวนไปวนมาแถวนี้เนาะ เดินดูว่ามีอะไรน่าสนใจ
ทาดา นี่ก็เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ที่มิวอยากมากิน
เป็นร้านที่คนไทยจะชอบมากินกัน โดยเฉพาะในวงของแบบแฟชั่น เวลาแบบโมมาทำงานที่นี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะโมก็จะแบบต้องได้มากินร้านนี้ทุกครั้งเลย มันเป็นร้าน
ร้านชื่อว่า
ไก่ดำ หลายๆคนน่าจะเคยได้ยินไก่ดำ ไก่ดำ ไก่ดำเนี่ยมันก็คือร้านนี้นี่แหละ มันเหมือนเป็นไก่ย่าง แล้วก็เป็นซอสอยู่3อย่าง แล้วมันก็ใส่ซอสทุกอย่างรวมกันไป แล้วก็
มีกล้วย
มีกล้วยเขาเรียกว่าอะไรกล้วยตากแห้งเหรอ
ไม่ตากกล้วยย่างมั้ง
กล้วยย่างแต่ซึ่งแบบทุกอย่างมันแบบอร่อยมากเลยอ่ะมันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมมันถึงอร่อย
เดี๋ยวรอดูเมนู
เราก็จะแบบเราจะรู้สึกแบบอยากกินทุกครั้งที่มาที่นี่ก็เลยแบบวันนี้เพิ่งมาถึงเลยก็ขอเลยแล้วกันร้านนี้ประเดิมด้วยร้านนี้เลย
ทาดา เป็น
Appetizer
appetizer ครับเป็น เรียกว่าอะไรอ่ะ
eggplant
eggplant กับชีส
อืม
อร่อยไหมครับ
อร่อย รสชาติเข้มข้น
น่าจะอร่อยจริงไม่ชวนกินเลย
ว้าว ดูกินคนละครึ่ง ตัวเลยค่ะ
Thank you.
โอ้ thank you แล้วก็ข้าว นี่ คือเจ้าของนี่คือเจ้าของ
Thank you. หายไก่หายไปไหนคะ ไก่หายไปไหนคะมิว
ไม่น่าเชื่อ เละมากเลยอย่าไปหาย Day 2 แล้ว
ทาดา วันที่สองแล้วครับ
ใช่ค่ะ
ตื่นมาเราจอง lunch ไว้
วันนี้เราตื่นสายเล็กน้อย
สายมาก
แล้วก็ตอนนี้เราก็มาถึงที่ร้านอาหารที่เรากำลังจะมากินวันนี้ ร้านชื่อว่า Le George อยู่ Four Seasons
ผมเคยมาทานแล้วผมรู้สึกว่ามันอร่อยดีเลยอยากพามิวมากิน
ก็เดี๋ยวมากินกันค่ะ หิวมากเลยเนี่ย ยังไม่ได้กินอาหารเช้าเลย
วันนี้เราสั่งกันระวังมากเลยอ่ะหนึ่งเมนสองแอป กลัวอิ่ม
ตัวเองบอกว่าอิ่มไป
เกี๊ยวหมู
เดี๋ยว
รุนเลงเกี๊ยวเนื้อ
เนื้อลูกวัวป่ะ
คำเดียวเลยนะคะคำเดียวเลยนะคะ ข้างบนเป็นมัชรูมแล้วก็มีชีสพาร์เมซาน
อืม อร่อยมาก
อร่อยจริงหรือเปล่า
เค็มเหมือนกันนะเนี่ยแต่อร่อย อันนี้เป็น veal ก็คือเป็นแบบ เนื้อลูกวัวแล้วมันเขาเหมือนแบบชุบแป้งทอดเหรอ
แล้วเราอยากสั่งเนื้ออีกอย่างแต่ว่า เขาแนะนำอันนี้ครับ อร่อยดีนุ่มมากเลยอ่ะ
นุ่มมาก
เหมือนกิน คัตสึด้ง
Good morning Good morning morning เช้านี้เรากำลังจะเคลื่อนตัวย้ายไปเราจะไปนีสกันแล้วเป็น destination ที่
อยากพามิวไปมาก
อยากไปมากที่สุดในทริปนี้เลยสำหรับมิว
ตื่นเต้นเหมือนกันเพราะมันแบบไม่ค่อยได้บินนานนะครับก็ แบบ domestic นี้นะในยุโรปในอะไรเงี้ยมันก็แอบกลัวมันจะต้องไปนานก่อนนาน ไหมอะไรเงี้ย
เราก็ไปก่อนนิดหน่อย
เราก็เลยไปเผื่อ
ใช่แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปหม่ำๆด้วยเพราะว่าเรายังไม่ได้ทานอะไรเลยตอนนี้แบบประมาณ8 โมงไหมก็เดี๋ยวไปดูกันว่านีสเป็นยังไงบ้างอากาศดีด้วยตอนเนี้ยแบบเย็นสบายไม่ร้อนไม่หนาวเกินไป
อาจจะแอบแดดร้อนมานิดนึง
<laughs>
ดำเลยวันนี้มาปารีสนี่ดำเลยแดดดุมากนี่
ถึงนีสแล้วค่ะ สดชื่นมากอากาศแบบดีมากเลย แล้วก็ตอนนี้เราก็กำลังจะไป Hotel du Cap เป็นโรงแรมค่ะซึ่งเดี๋ยวเราก็จะไปทานข้าวที่นั่นกัน จองไว้บ่าย 3ตอนนี้บ่าย 2ก็เป็นแบบอยู่ริม
French Riviera
ใช่ริม French Riviera เลย เรามาถึง French Riviera แล้ว
โรงแรมคลาสสิกโรงแรมเก่าอะ
ใช่ค่ะ
Main course
เป็น lamb ค่ะ มานี่ยังไม่ได้กิน lamb เลย วิวสวยมากเลยแต่ไม่ได้ไปนั่งริมๆเพราะว่ากลัวหนาว สตรอเบอรี่ทาร์ตค่ะ แดดออกแล้วสวยขึ้นเยอะเลยอ่ะเมื่อกี้หมด
นี่พอฝนหยุดนะ ขอย้ายเข้ามาข้างนอกอะ
เมื่อกี้เราทานข้าวกลางวันเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปปิกัสโซ Museum มันก็จะเป็นแบบ อันนี้เป็นบ้านป่ะนะ เป็น museum ของปิกัสโซเหรอ
ใช่ครับ เป็นบ้านปิกัสโซ แล้วก็เป็น museum ที่มีงานแสดงของปิกัสโซ
เดี๋ยวเราไปดูว่าเป็นยังไง เดินไปจากตรงนี้100 เมตร เมื่อกี้เดินผิด
ผิดทาง กำลังจะไป museum มีงานแต่งงานกันพอดีเลย
คือถ้าแต่งที่เนี่ยแบบสวยอะ บรรยากาศ
ถึงแล้วครับ เหนื่อยไหมคะ
Amazing เหมือนกันนะเนี่ยในการได้เห็นงานจริงของปิกัสโซพร้อมกันเยอะขนาดนี้
เยอะขนาดนี้ งานปิกัสโซจริงๆเขาดังเพราะว่าเขาเป็นยุคสมัยที่คนเนี่ยยังชอบ paint ภาพแบบ
ดูว่าถ่าย
real ๆเขาชอบ paint ภาพ real ๆแล้วปิกัสโซเป็นคนแรกที่ทำพวก cubism เพื่อ reflect สิ่งที่เขารู้สึกหรือสัมผัสจากภาพที่เขาวาดนะจาก object ที่เขาวาดแล้วมันก็เห็นภาพผู้ชายคนนี้เขารู้สึกว่าผู้ชายคนนี้มีความยิ้มหรือมีความ dark เหมือนฝั่งขวาเขาก็จะ reflect มันไปใน cubic เหมือนเป็น feeling เป็น emotion ที่เขา receive จากผู้เป็น subject อะครับก็จะมีความแปลกในยุคสมัยนั้นมากๆ
นี่ มาถึงห้องพักเราแล้วค่ะ ไม่มีหนุ่มแอบเข้ามาอยู่ในห้องพักเรา วิวสวยมากๆเลย วิวสวยมากๆเลย ตอนนี้ก็จะเป็น ห้อง แต่งตัวนะคะ แล้วก็ มา ห้องน้ำ นี่ Good morning
Morning ครับ
ทานอะไรดี
พี่อยากกินมะเขือ
เอามะเขือเผื่อด้วยค่ะ เดี๋ยวเราดูซิว่ามีอะไรบ้าง
ไข่ต้องสั่งไข่
ค่ะ วิวสวยมาก ให้ดูวิวยามเช้าที่นี่ วิวสวยมากๆเลย
อืม เป็น scrambled egg แบบไม่เคยเห็นมาก่อน ออมเล็ตหนึ่ง
อือหือ
ทำไมมันดูแฉะๆ อืม อร่อย
นี่ แพนเค้กเครป น่ากินมากที่สุด
carb ล้วนเลย
<laughs> ไม่เรากินโปรตีนไปแล้วไง โปรตีนกับผักนี่ไปแล้ว
อืม กินไข่ไปแล้วกินผัก
อร่อยนะโดยรวมก็ใช้ได้
อร่อยดีบรรยากาศดีมาก
ชิมแพนเค้กก่อน
<laughs>
<laughs> ทุกคนเจอสิ่งนี้อร่อยมาก มันเป็นเหมือนแบบครัวซอง แต่ว่าเป็นกลมๆใหญ่ๆเลยอ่ะ มันเป็นครัวซองติดๆๆๆๆกันประมาณแบบ 6-7 อันนะแล้วเราก็ดึงมาแค่แบบส่วนหนึ่งที่เราจะกิน แล้วมันอร่อยมากเลย นี่ แล้วเอาอะไรมาคะ
ช็อกโกแลตครัวซอง
ช็อกโกแลตครัวซอง
แล้วก็ butter
แล้วก็วิวสวยมากเลยที่สำคัญ ตรงนี้หน้ามืดไปนิดนึง แต่จริงๆแล้วคือแบบแดดแรงมาก
เดี๋ยววันนี้เราจะไปเดินรอบเกาะแคปฟาเรตเนี่ยมันจะเป็นเหมือนติ่งออกมาติ่งหนึ่งเหมือนเป็นเกาะแต่มันมีเชื่อมกับในบนบกหน่อยอะไรเงี้ยเราจะออกไปเดินรอบนี้ดูแล้วก็
ไปเดินรอบแล้วก็ไปชาโตของ
ตระกูลวอชา
รอชาวเราว่าเราจะเดินไปนะ ประมาณ 30 นาที
ดูแดดก่อนนะฮะ
แต่ว่าแดดแรงมาก
แต่เดี๋ยวลองดู
เดี๋ยวลองดู นี่เรากำลังจะมาหาหมวกให้พี่เซนกันค่ะ
ใช่เพราะเรากำลังจะไปเดินชาโต้ใช่ไหมแต่ว่ามัน
ร้อน
ร้อนมาก
สวยไปอ่ะ สวยเกินจริงอ่ะ สวยมากเลยอ่ะ มี kids club ด้วยค่ะ
Kids Club ด้วย
ถึงยอม
สัญญาว่าวันหนึ่งจะต้องพามารินมาให้ได้
ดีใจเพราะว่าอะไรรู้ไหม เราก็จะได้มาอีกรอบ
<laughs>
<laughs> มีน้ำวน
Kids Pool นี่หมวกที่ตามหาพอดีเราจะไปแล้วกลัวร้อนอยากได้หมวก
ได้หมวกแล้ว
ได้หมวกแล้วครับออกไปลุยแล้วนะเดี๋ยวรีบกลับมาโรงแรมกัน
ไปเดี๋ยวเรารีบไปลุยแล้วออกขึ้นรถ ไปวิลล่าลอชาวค่ะ
เหมือนเขาเป็นวิลล่าเก่าของ Family เนี่ยแต่ตอนนี้พวกนี้เขาปล่อยเปิดให้ไป visit ได้ไปดูได้ จะเป็นวิลล่าสีชมพู ใหญ่ๆคนชอบไปจัดงานแต่งงานกัน
ถึงแล้วนี่
ชาดา
วิลล่าสีชมพู
อยู่บนคลิฟเลยครับ
แล้ววิวสวยแบบ คือไม่รู้ว่าที่นี่อะไรขนาดเป็นเขาปลูกดอกเฟื่องฟ้ามันยังสวยมากเลย
ไม่รู้เราลำเอียงหรือเปล่านะแต่เรารู้สึกว่ามันสวยมากเลย
เฟื่องฟ้ามันแบบ มันดอกใหญ่แล้วมันก็
แน่นเต็มไปหมดไม่เห็นใบเขียวเลยอะ
แน่น จริงไม่เห็นสีเขียวเลยอ่ะมันสวยเกินไปอ่ะ
ว้าว โอ้วิวแบบ ทะดา เรากลับมาจะลงไปคลับอีกรอบนะครับติดใจ
จะไปทานข้าวข้างล่างค่ะเดี๋ยวเราจะเดินลงไป
เมื่อกี้เห็นลิฟต์ไหมเห็นลิฟต์ไหมเมื่อกี้ที่เราลงไปเป็นลิฟต์อย่างเงี้ยค่ะ
แดดกำลังแบบร้อนระอุมาก
tourist ท่านหนึ่ง
ดูสิ่งที่มิวสั่ง <laughs> รู้สึกแบบเอ้ยมีซูชิด้วย
อยากกินซูชิ
รู้สึกอยากกินแบบ Asian food ก็เลยอ่ะสักหน่อย
Thank you ชิมหน่อยสิคะ โอ้โหหมดคำด้วย ดีไหมคะ
เป็นไงคะเป็นไงคะ
อร่อยจริงตอนมิวจะสั่งผมยังติงเลยว่าไม่อร่อยแน่เลย
ใช่ เห็นไหมไม่ผิด ที่สั่งซูชิ
ไม่ผิดครับไม่ผิดครับ
ที่นี่ <laughs>
อร่อยไหมครับ เป็นซีฟู้ดกริล มีเข่งติ่มซำด้วย
เดี๋ยวเราจะ นอนเล่นตรงนี้กันสักแป๊บหนึ่งก่อนเพราะว่าอากาศกำลังดีไม่ร้อนเกิน นี่ นอนเล่นแบบสบายสุด
สบายจริง
ๆแล้ววิวดีด้วย
ลมเย็นสบายมาก
ตรงนี้แบบ เป็น เหมือนเป็นทางเดินข้างๆโรงแรม นี่คือโรงแรม
สวยจัง
มิวเหรอขอบคุณนะคะ
มิวสิคะจะเป็นอะไรอีก สวยเนาะบรรยากาศดีจัง
สวยสุดๆเราจะลงไปนั่งตรงนี้เราไม่ถ่าย
ระวังดีๆนะคะ สบายจังเลยค่ะ
ดีมากๆอากาศแบบโอ้โห
อากาศเหมือนประมาณสัก21 22ได้ไหมมิวว่าเนาะ
มิวว่าอย่างนั้นใช่ค่ะแล้วก็แบบ
20 นิดๆพอตอนนี้แดดหายแล้วมันร่มรื่นเหมาะกับชาวเอเชียอย่างเรามาก
เหมาะ กับการมาเดินเล่นมาก
ตอนนี้เราเดินเดินรูทรอบเกาะครับ แล้วก็วนเดินริมหาดมาเล่นกับมิว เดินมาสักครึ่งทางเราตัดสินใจว่าเผื่อเดินกลับ
เราจะเดินกลับไปแล้วเพราะว่า
<laughs>
ตอนนั้นมันเริ่มเดินยากแล้ว
ใช่ แต่ก็ดีนะครับ สวยมาก ถ้าใครได้มานะ Cap Ferret
เคฟาเรตใช่ไหม
ใช่ นี่ผมมาจนดำมัน
<laughs> เดี๋ยวเราจะขึ้นไปล้างหน้าล้างตัวเล็กน้อยแล้วก็จะลงมาดินเนอร์ จบ วันนี้เราออกมาดินเนอร์ที่ นอกเมือง
ริม pier
นอกเมืองอะไรนอกโรงแรม
นอกเมืองอะไรนอกโรงแรมเฉยๆครับ
<laughs> ก็เป็นแบบอิตาเลียนวันนี้เปลี่ยนบ้างเนาะ
ใช่เปลี่ยนบรรยากาศแล้วเมื่อกี้ ลมแรงมากนั่งอยู่ pier กินสลัดคีบก็แบบลมพัดปลิว
ปิว <laughs> เดี๋ยวให้ดูนะคะว่าเป็นยังไงบ้างแต่ว่าสลัดมันหมดแล้วเลยไม่มีให้ดู <laughs> ลืมถ่ายหิวจัด <laughs> จะมีพิซซ่ากับพาสต้า
หนึ่ง ว้าว
ว้าวว้าวมันมาเร็วๆว้าว
ลุยเลยค่ะ ตักของตัวเองเลยค่ะ
นี่คือจานสุดท้ายค่ะ ให้พี่เริ่มก่อนแล้วกัน
ชาดา แต่ดีกลิ่นดีมากเลยมิว
มันก็ได้กลิ่นแล้วเนี่ย เขาใส่พริกให้เราไหมอ่ะ
ก็เผ็ดแต่ไม่ได้เผ็ดมาก จืดนิดนึง ต้องเติมเกลือหน่อย
หรอ
เป็นไงบ้างคะ
เติมเติมนิดนึง
ไปไหนคะไปทานข้าวเช้าค่ะ
Morning ค่ะ
Morning ค่ะ ไปทาน breakfast ตอนนี้เวลาจะ10 โมงแล้ว
วันสุดท้ายแล้วย้ายโรงแรมแล้ว
ใช่
เราจะไปไหนกันต่อคะ
ไม่อยากย้ายเลย <laughs> เราจะไปโมนาโคกันต่อค่ะ
เราไม่เคยไปโมนาโคเนาะ
ไม่เคยไปเลยก็เป็นอีกที่ที่อยากจะไปเหมือนกัน
Bonjour
Bonjour สิ่งนี้กินอีกแล้วเพราะว่าชอบมาก
ชอบใช่ไหมครับ
แต่พวก pastry มันแบบน่ากินหลายอันเลย
โอ้ครัวซองดูดีมากเลยอ่ะ
ครัวซองก็ดีมากเอาไหมอันนี้ก็น่ากิน
เอาเดี๋ยวเอา
สตรอเบอรี่เมื่อกี้เขาเพิ่งวางมาหมดเลย
ดูดีมากเลยฉ่ำเชียว
รับมาก่อนเลยใช่ฉ่ำมาก
มันจะต่างครัวซองยังไงเนาะเดี๋ยวต้องไปลอง
ใช่ไม่รู้ต่างกันไงแต่ว่าอร่อยเมื่อวานจัดไปเรียบร้อย